สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจไทยพันไม้ค่ะ แล้วก็ช่องปูมิเฮนะคะ วันนี้จะมาพาทำฟิโลมะละกอจากฟอร์มที่สมมติเราเลี้ยงๆไปแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ไม่ค่อยสวยเลย เปลี่ยนกระถางดีกว่า ทีนี้เราจะทำยังไงให้ต้นที่เหมือนไม่สวยเนี่ย กลับมาสวยกว่าเก่าแบบเยอะๆ สามารถอวดตัวได้เลย ก่อนอื่นเราต้องเลือกกระถาง ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตั้งไว้ในบ้านหรือว่าตั้งไว้รับแขกก็เลือกกระถางที่สวยนิดนึง หรือว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหา กระถางหวายมาสวม ทีนี้ทางร้านก็สาธิตด้วยกระถางนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็จะใหญ่นิดนึง อันนี้จะเป็นต้นที่ที่เราคัดออกไม่ได้ส่งลูกค้า เพราะว่าน้องจะไม่ค่อยสวยขี้เหร่นิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะทำให้เขาเป็นนางงามขึ้นมาในอีกสองเดือนนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราลองก้นกระถางนิดนึงนะคะ กะดูนี่นะคะ เป็นวัสดุที่ใส่ไปที่กระถางจะอยู่ประมาณนี้ พอตั้งลงไปปุ๊บ จะดูต่ำไปนิดนึงนะคะนั้นก็หนุนขึ้นมาง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัว เราทำทำทำเกษตรเนี่ยเพื่อความผ่อนคลาย เพราะนั้นต้องไม่เครียดค่ะ ทำแล้วต้องมีความสุขและสนุกกับเขา ตั้งไปอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังต่ำกว่าขอบไหม ส่วนตัวแล้วแอดจะชอบพอดีขอบเวลาย้ายนะคะ ในไม้ที่ใหญ่ขึ้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นระยะที่ที่ร้านชอบแล้ว แต่ถ้าลูกค้าชอบสูงกว่านี้หรือชอบชอบสูงกว่านี้หรือชอบต่ำกว่านี้ก็ก็ทำได้ แต่ว่าถ้าสูงกว่านี้เนี่ย ต้นเขาก็จะไม่ค่อยมั่นคงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราลองเราลองก้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดนิดนึงให้เขาแพ็คตัวนิดนึงให้แน่นไม่ยุบลงไปโรยปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็หนีบเขาทั้งหมดนะคะ รอไว้ เอาอีกต้นหนึ่งมาทีเนี้ยเราพอย้ายต้นคู่เนี่ย ถ้าเราวางแบบนี้ด้วยกันมันก็จะค่อนข้างเบียดนะคะ เราก็จะค่อยๆ เคาะเบาๆนะคะ อย่าเคาะจนขาดคอดินนะคะ ให้เหลือมะพร้าวน้อยที่สุด อันนี้เราจะใช้น้ำช่วยก็ได้นะคะ จะแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้ปุ๊บดูนะคะ ดูทรงเขานะคะ เราก็จับเขาชิดๆกันแบบนี้นะคะ วางลงมา มือประคองไว้นะคะ สังเกตนะคะทำคนเดียวได้ค่ะ ไม่ต้องให้ใครมาช่วยวุ่นวาย หรือว่าใครมีเด็กๆ อยากให้เด็กๆมาลองหัดทำคุณพ่อคุณแม่พาสอนได้เลยนะคะ น้องก็จะภูมิใจ แล้วก็จะคอยเฝ้าดูในสิ่งที่เขาได้ลงมือทำนะคะ โอเค เราก็ใส่ให้แน่น แต่ว่ามือเรายังคงประคองอยู่นะคะ กดด้านข้าง กดแค่พอตึงมือนะคะ อย่ากดจนแน่นเดี๋ยวเจ็บนิ้วค่ะ โอเค ก็จัด จัดระเบียบวัสดุปลูก ให้แน่นนิดหนึ่ง สังเกตนะคะ ร้านจะไม่กดที่โคนของต้นไม้เลยนะคะ เขาจะไม่กระเทือนจากการย้าย โอเค เห็นไหมคะ กระถางนี้อีกสองเดือนก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจทักได้ค่ะ แต่ว่าไม่มีของให้นะคะ ต้องรอ ต้องรออีกสองเดือนค่ะ ถึงจะส่งได้ ไม่สวยไม่ส่งนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้เม็ดเล็กไปปลูกเอง อย่าลืมซื้อเมล็ดที่ไทยพันไม้ นะคะ ได้เมล็ดที่ ตรงปกนะคะ แล้วก็ วิธีปลูก ถ้าใครแบบไม่อยากเสียเวลา อยากได้ต้นใหญ่เลย ทักมาได้เลยค่ะ เราก็มีให้เลือก หรือว่าใครอยากได้ ไซส์ใหญ่ที่เราจะขายในไซส์เก้าร้อยแปดสิบอีกสองเดือนเนี่ย แต่ว่าอยากประหยัดเงิน ซื้อต้นเล็กของเราไปจับคู่ไว้ได้เลย แล้วก็ปลูกรอ ยังไงสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องไว้นะคะ มีเทคนิคดีๆ ร้านจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆที่ซื้อพันไม้ของเราไปเนี่ย ทำไม้ให้สวยด้วยมือของคุณเองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ